นี่ครับมาดูบอนไซพี่ฟ้า โอ้สวยมาก อันนี้ โห โหดมากอันนั้นมะขาม โอ้เอาลงอย่างนี้เลยนะครับสวยมากเลยสองต้นนี้ จากสวนพี่ฟ้านะครับสวนพี่ฟ้า โหดมาก
ปอด่างพี่ตัวเนี้ย
นี่โอ้โห ปอด่าง
ปอด่าง
นี่ครับมาใหม่สดๆร้อนๆ
ปอด่างก็ ไอโพเจ็ดสีแหละพี่
อ๋อ โอ้ใบ อันนี้อ๋อใบด่าง โพด่าง
โพด่าง
โพเจ็ดสีโอ้สวยมาก
รอใบมันออก
อ๋ออันนี้เป็นประกวดมาเหรอคะ
ต้นโน้นนะคะต้นเดียว3 รางวัล
ต้นเดียวนี่รางวัล
ต้นเดียวสามรางวัลเนี่ยไม่นี่นะ
นี่นะของต้นนี้นะ ของต้นนี้
ตรงนี้แหละค่ะ ต้นเดียวกวาดมา3 รางวัล
มะขาม
มะขามค่ะ ละเอียดยิบ
โอ้สวยมาก
อันนี้ข่อยหนูนะต้นแท้
โอ้สร้างไม้อลังการ
ที่มัน
ครับ
หลายคนก็ไม่รู้ว่ามัน
โอ้สวยมากครับมาใหม่นะ อันนี้ไม้สวนพี่ฟ้านะครับฟอร์มประกวด ดูรากโหดๆมากเลยต้นนี้ ไม้ติดรางวัลนะครับสวยมากมะขาม ลง มาใหม่เลย โพก็สวย โพเจ็ดสี โอ้ อันนี้ก็เป็นข่อยหนูนะละเอียดยิบเลย ดูครับข้างบน ข่อยหนู โอ้สามต้นนี้ อลังการมาก สามต้น นี่ครับยิ่งมาดูข้างหลังนี่ยิ่งสวยนะ ดูข้างหลังก็สวยมากเลย อันนี้เพิ่งริดใบ โอ้โห อันนี้ยังไม่รู้นะพี่ฟ้าขายหรือเปล่า ไม่รู้ว่าขายไหมนะครับบอนไซมะขาม ละเอียดยิบ ไม้ประกวดนะไม้ติดรางวัลทั้งนั้นเลย โอเคครับใครอยากดูก็ เดี๋ยวรอชมนะครับในคลิปเดี๋ยว ส่วนไม้อื่นก็รอชมในคลิปนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับไม้ใหม่สวยมากเลยนะครับ สวนพี่ฟ้าบอนไซหลังบ้าน